ห้าสามแปดนี่ก็ชัวร์ลูก
งวดนี้บ่
จ้า
งวดที่แล้วก็ชัวร์
จ้างวดที่แล้วก็ชัวร์ห้าศูนย์
งวดนี้เด้
งวดนี้มันสิสามแปดก็ได้ชัวร์ ชัวร์พันว่านแม่ไปกินหมักใหม่เพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า สิขายให้ซะดอกเพิ่นนะ
อืม
ร้อยห้าสิบลูกเอ้ย
อืม
อืม
เออแม่ก็เลยเลยได้ใบเดียวน่ะนะอันห้าสิบอันนั้นน่ะ
ห้าศูนย์ครับตรงๆเลย
แม่น
แม่วันนี้พัน
แม่หวัดดี
รถเออรถคนช่วยนี่เนาะ
โอ้คน
อืม
โอ้รถคนสวยมา
สวยมาหา
เอ
หา
อ
ก็จังว่าโอ้โอ้เขื่อนคือบ่มาเนาะ เอฟ ซี ไอ้มื้อนั้นแม่ก็ทาอยู่เด้โทรไปหาเพิ่นกับปานนี้เด้เพิ่นฮอดบ่มา
อืม อืม
ครับ
เจตังเพิ่นก็ได้
ครับผมเอาแม่
เออ
สวัสดีอีกครั้งคร
จ้าลูกัจ้าทุกคนจ้า
บ คุณแม่อะไรนะ
จ้าจ้า
คุณแม่อะไรครับ
แม่นางจ้า
แม่นางกาฬสินธุ์
จ้าลูก กาฬสินธุ์ลูก
แม่นางเป็นคนฝันแม่นเนาะ
จ้า
แม่นาง
งวดที่ผ่านมาโอ้ทำมาหาแม่นี่ ได้
เออชัว
ชัวร์
ชัวร์เลยแล้วว่ะ
จ้า
โอ
ชัวเลยงวดวงหันนั้น
้ ถูก
ห้าศูนย์เลยบ่แม่
ค่ะ
อืม
อืม
เพิ่นก็คือคือจะบอกเป็นโตคักนะ
อืม
เอาซะสิขายให้เพิ่นว่า
ครับ
ร้อยห้าสิบเพิ่นว่า
อืม
นอนตื่นขึ้นแม่ก็นั่งเลี้ยวหาอยู่
ครับ
บังเอิญอันที่เพิ่นมาขายเหล็กมันมีใบเดียว
อืม
อันหาศูนย์นั่นน่ะแม่ก็ได้ซ้ำนั่นเลยวะ
ครับ
ได้ใบเดียว
เออได้ใบเดียวลูก
ได้ใบเดียวสำนั่น
เออ
ครับ
เพิ่นเอามาขายคือเอามาหน่อยทีละแม่
เออมันบ่มีนะลูก
นะ
เออมันบ่มีมันมีมีใบเดียวอันนั้นนะเออ
มันบ่มีมันมีใบเดียว เบิดแผงนั่นมีใบเดียว
เออมีใบเดียวก็แม่ก็ได้ใบเดียวอันนั้นละบ่
หน่อย
อืม
เดี๋ยวนี้คุณแม่ก็ฝันต่องวดแล้วบ่
อันงวดนี้นะแม่พันธุ์จังสีเด้อลูกเอ้ยจักสิแม่นหรือบ่แม่นเด้อ เพิ่นแม่พันธุ์ว่าเพิ่นเพิ่นมาต่อบ้านให้ กำลังเอาเสาเอาหยังมาตั้ง ตั้งต่อบ้านยายนะ
ครับ
ยายก็เลยสิตีว่าจังซี่บัดนี้บ้านเลขที่ยายนั่นแปดสาม แม่ก็เลยว่า
สามแปด
เออห้า สามแปด
ครับ
งวดนี้เด้
งวดนี้
จ้ะ
จะเอาห้าสามแปด
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่นั่นแปดสาม
ครับ
อืม
แต่ว่าบ้านมันแม่สิตีเป็นหา
อืม
อืม
อืม แม่ก็เลยได้ว่าห้าสามแปด
ห้า
งวดนี้
ห้าสาม
สามแปด
น่าลูก
แปดเอา
จ้ะ
งวดนี้ งวดที่แล้วที่ว่าห้าศูนย์ฝันจังไดครับ
แม่พันธุ์จังซี่ลูกพันแม่ไปกินหมากใหม่เพิ่นกับบัวร้ายดอกหมากใหม่นั่น
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอาซะสิขายให้ร้อยห้าสิบเพิ่นนะ
กาเข้าไปเถอะ ไปเขียนบ่ บ่ได้เอามาอีกเลย
อ๋อ
เออ แม่ก็ หลายมือโตหลายเว้นเพิ่นก็มาขายลอตเตอรี่แม่ก็เลย เลือกเบิ่งก็ยังหลายอยู่ดอก
ครับ
อยู่หันมันหอนมีใบเดียวนะหาศูนย์น่ะนะ
อื ม
งวดนี้ก็
ก็ได้ได้ใบเดียว
เออได้ใบเดียว
งวดนี้ได้ได้ไปจับยังไอ้
ยังยัง
สามแปดแปดสามเนี่ย
ยังบ่ทันได้ได้ลูกก็แม่
ยังทัน
แม่ก็ยังเลี้ยวหาเพิ่นอยู่ก็เลยทาที่ซื้ออยู่นี่นะ
ยังบ่มีใครมาหา
เออ ยังบ่มีใครมาหา
ถ้าฝันจังซี่ก็ถ้าฝันเกี่ยวกับบ้านออกบ้านเลขที่ดีบ่แม่
อืม
อันเทื่อนึงมันก็ออกอยู่ได้ลูกออกคักอยู่
ครับ
ฝันแม่นอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
อืม จ้ะ
อืม
แม่ฝะเคยฝันแม่น ฝันว่าจังใดกับตะกอนเขาเป๊ะเลย
เป๊ะเลยตีอันพันอันแม่ไปกินหมังใหม่เพิ่น
เออ อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอ้าเอาซะร้อยห้าสิบสิขายให้เพิ่นนะ
กระดาษ
ค่ะ
อืม
เออ มันก็เข้าคักอยู่หรอวะ
ค่ะ
ก็เลยได้น้ำเพิ่นใบหนึ่งว่างหัน
อืม
แม่ก็โทรหาเจ้าได้ตังค์เอ้ยเอ้ย
บอกโทรหาหนูอยู่หนูวัดนั่น
อืมบ่ได้รับแม่
เห็นแต่แม่โทรหนูผัดอยู่พุ่น
อืม
อยู่ทางไอ้บุรีรัมย์พุ่น
อืม จ้ะ
ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละลูก
งวดนี้เด้
ก็ งวดนี้นั้นแม่ให้อันพันเพิ่นมาต่อเฮือนให้แม่ก็เลยตีบ้านนั้นเป็นห้า
อืม ค่ะ
บ้านเลขที่แม่นั้นมันแปดสามแม่ก็เลยเอาห้าสามแปด
งวดนี้บ่
จ้ะ
ห้าสามแปด
จ้ะ
ฝันว่าหยังเกาะ
พันเพิ่นมาต่อบ้านให้นะ
บ้านหลังใด
นี่บ้านหลังของแม่นี่ล่ะ
อ๋อหลังหลังนี่อั่น
เออเพิ่นมาต่อบ้านให้อีกนะ
ผู้ใดมาต่อแม่
อันก็บ่ฮู้เพิ่นเนาะอันว่าลูกลูกนี่ล่ะสิมาต่อให้
อืม อืม
ก็เลยว่าเออจักว่าสิอยู่ในบ้าน
เอาอันอยู่เฮือนหลังนี้บ่ที่ว่าอันพี่สาวบ่เฮือนไผก็ที่ว่าเราฝันแม่นๆอยู่เฮือนหลังนี้ว่ามีภูมิเจ้าที่เจ้าหยังนั่นไหมคะ
เออก็ภูมิเจ้าที่อยู่ดอก
บ่
อืมแต่ว่าก็ตาสีตาสาเนาะอาศัยว่าอยู่กับเพิ่นเพิ่นก็
อืม ที่ว่าเพิ่นให้เพิ่นให้คือว่าเพิ่นเคยให้เคยหยังถือเป๊ะๆอยู่แต่ก่อนก็นะ
บอกก็สาธุอืมเพิ่นก็ให้ อืม ก็เป๊ะอยู่
แม่นบ่
แม่นเจ้าที่อันโอ้ยก็ก็แม่นเกิดขึ้นมาก็บ่เห็นเพิ่นดอกแต่ว่าเห็นอยู่
ค่ะ
อันในผันได้เห็นในผันน่ะคนแก่ๆเออ
เห็นในฝัน เฮือนหลังที่แม่อยู่นี่แม่นบ่
จ้ะจ้ะจ้ะ
อันบัดนี้เคยได้โชคก็เคยได้จากหลังนี้แม่นบ่แม่
จ้ะ
อืมทั้งอันแม่ก็ได้แล้วก็พี่สาวก็ได้ฝันเกี่ยวกับเฮือนหลังนี้
แม่น
คล้ายๆกับอีหยังก็มี
มีคนแก่ๆหัวขาวๆใส่หมวกไปตามแต่ก่อนๆน่ะนะ
อืม อืม
อืม
เขาเอิ้นว่าจังใดฮะ
คนโบราณบ่
คนคน
คนโบราณ
คนโบราณ
คนผู้เฒ่าโบราณเนาะ
อืมอืม
สมัยแปดศอกพุ่นติ
แหมเอ้ยก็บ่ทั้งนั้นดอกลูกอืมก็ธรรมดาหมู่เฮานี่ล่ะ
บ่
หยังก็เอาลงพิมพ์
อืม
หยังก็เลขหยังก็แม่บอกเพิ่นทั้งปุ่นมึง
แสดงว่า
ห้า
มาบอกผมแม่
ห้าสามแปดลูก
ห้าสามแปด
จ้ะ
ห้าสามแปด
เพิ่นบอกสามตัว บอกครับ
บ่อันนี้ในความฝันแม่ตีเอาเองอันนี้เพิ่นบ่ได้บอกจังซี่อันนี้
อ๋อ
เป็นความฝัน
อืมฝันเพิ่นมาต่อบ้านให้
แม่ฝัน แม่ก็เลยตี
เออ
ก็เลยตีว่าต่อบ้านนี่บ่แม่
บ่ก็ต่อบ้านเนาะบ้านแม่ก็ตีเป็นหานั่นนะเฮาแต่บ้านเลขที่แม่มันแปดสามนะ
อืม อืม
ก็เลยตีง่ายๆนั่นนะ
ค่ะ
ง่ายๆ
ถ้าบ้านนี่ตีเป็นจะตีเป็นเลขห้าเคยเคยตีถึกบ่
แม่น
เกี่ยวกับบ้านนี่ตีเป็นเลขห้านี่
อันเฮือนนี่แม่ตีเป็นหาสุเทือ
เคยเข้าบ่แม่
ก็เคยเข้าอยู่ได้แหละ
บ่
อืม
ห้าแปดสาม
บ้านเลขที่แปดสาม
บ้านเลขที่แปดสามแต่ว่าแม่ตีเอาห้าสามแปด
ครับตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมห้าสามแปดนะคะ เอฟ ซี แม่นางเพิ่นเคยฝันแม่น
โอ้จะคือวางหันโอ้ยจังแม่นมันซั่วได้แม่โทรหาเจ้าเจ้าบ่
ฮะ
อืมอืม
รับว่ะ
ว่าจังใดเกาะ
อันงวดวังที่มันผ่านมาน่ะนะ
จะแม่นว่าซั่วว่าซั่น
เออ
ฮะ
กินหมักใหม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยว่าเออเอาสิขายให้เพิ่นนะ
ว่าจะได อ่า
ร้อยห้าสิบเพิ่นว่า
บ่
เออ
หนูเห็นอยู่เอาเบอร์แม่นางโทรมา
โอ้ ย ก็จะว่าโทรหาตังตังบ่มานะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเพิ่นมาขายลอตเตอรี่แม่ก็เบิ่งเบิ่งมันมีใบเดียวน่ะก็เลยได้ใบเดียวนั่นล่ะบ่
ค่ะ
เอา ให้คุณแม่เพิ่น
โอเค
อ่ะแม่
มา
บอก
ตัวเลขของแม่นั้นถูกอยู่บ่ครับ
ไม่ทันนะคะเอฟซีอยู่บุรีรัมย์นะคะ
จ้าลูก
ห้าสามแปดบ้าน
อืม
จ้า
เลขที่แปดสิบสาม
จ้า
ครับ ช่วย เอฟ ซี เบิ่งนี่แม่
เขาตีจะตีสามตัวเลยห้า
มาแล้ว ทางนี้ครับคุณแม่ปุ๊บ
สามแปด ห้าสามแปดแล้วก็ตัด
อ่ะเอฟ ซี นะคะ เป็นตัวเลข
จ้า
สวยนะตัวเลขอะ
แนวทาง
ก็ตัดห้าสามห้าแปดนั่นแม่
ของ แม่นางฝันแม่น
อืม
เนาะ
นะคะเอฟ
จ้ะ
ซี ภูมิเจ้าที่นี่ก็ดีดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ก่อนนี่เป๊ะบ่แม่
เป๊ะ
ภูมิเจ้าที่แม่นี่
จ้ะ
อืมเคยแตกสามตัวอยู่บ่ฮะ
สามตัวน่ะบ่ใครอยากแตกดอก
จนมากเพิ่นใหายจักตัว
สองตัวซัวแต่สอง
แม่หันมาทางนี้นะครับ
ฮะ
ชั่วแต่สอง
จ้ะ
สามตัวบ่ <laughs> บ่ให้แตกว่าสัตว์
ถ้าได้สองนี่ก็โอ
บ่แน่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เคเนาะแม่เนาะ
เพิ่นอาจจะให้โชคงวด
จ้า
อืม
นี้สามโตวก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
อ่ะห้า
เอาลุ้นกัน
ห้าสามแปดแล้วก็แปดสามถ้าตัดสามตัวก็จะมีห้าสาม
จ้ะ จ้ะ อืม
ห้าแปดน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้าลูก
ค่ะ อีหยังก็ชั่วๆบ่ตัวนี้
เออเดี๋ยวก็ว่ามันชั่วอยู่ล่ะลูกเอ้ย
ชั่วๆบ่ อ่า <laughs> คอนเทนต์นี่แม่อีแม่ว่าชั่วอยู่เด้
เออก็แค่เป็น แค่เป็นแนวทางเนาะลูกเนาะ หามันจังได้มันบ่เข้าก็อย่าโทษให้แม่เด้อ เอฟ ซี ทุกคน
ความฝันเนาะ
เล่าความฝันให้
จ้า
แม่เนาะ
ฟัง
จ้า
ครับ
เป็นเพียงความฝันนะคะ
จ้า
เอฟ ซี
ครับผม โอเคครับแม่
หันมานิดนึงแม่
จ้าลูก
ขอบคุณสำหรับ
เดี๋ยวถ่าย
เอาแม่หัน
ตัวเลข
รูปแป๊บ
มาทางนี้จังหน่อยนะครับ
ความฝันของคุณแม่นางนะ
นึง
อ่านี่เอาชัดๆแล้วพี่น้องแคป
ครับ
เอฟ ซี นะครับแคปไว้ดูนะครับ
แคปหน้าจอค่ะ
ไม่เอาลงเอาลงตามอีกน้อยหนึ่งอ่า ครับผม
ลาบด้วยครับเรียบร้อย
อ่า
ตำบ่
สุขๆขึ้นมา
ครับผม
สบายกับตำน้ำสนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่นางค่ะ
อ่าขอบคุณครับแม่ครับพอแล้วครับ
จ้าลูก
โอเค เอาพอแล้วแม่ โอเคครับผมอ่ะ
แม่
สำหรับแนวทางของคุณแม่
จ้า
นางนะครับ ก็
ค่ะ
ขอบคุณนะครับแม่ครับผมขอบคุณครับแม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้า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 
ขอบคุณครับ
อีสุขู
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม